สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเทคนิคเพิ่มพลัง ซี พี สำหรับมือใหม่ อี พี ที่ ห้า แล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสร้างหินแปรธาตุชมพูกันว่าหาของยังไงอัปเกรดยังไงนะครับ เริ่มต้นก็ไปที่เมนูรูปค้อนแล้วก็เลือกหาเพื่อที่จะสร้างหินแปรธาตุตามนี้เลยนะครับ ในการสร้างหินแปรธาตุระดับชมพูต้องมีไอเทมในการสร้าง สาม ชนิด นั่นก็คือ หนึ่ง หินแปรธาตุแบบไหนก็ได้ที่ awake เรียบร้อยแล้วนะฮะหนึ่งชิ้น สอง สมุดคาพาหินแปรธาตุหนึ่งเล่มนะฮะ สาม หินลาพิษ สามสิบ อัน มาดูของสร้างอย่างแรกกันก่อนนะฮะ นั่นก็คือหินแปรธาตุที่ awake แล้วนะครับ การที่เราจะทำหินแปรธาตุที่ awake ได้ก็คือให้เรานำหินแปรธาตุธรรมดาไปบวกให้ถึงระดับ สามสิบ นะฮะ จึงจะสามารถ awake ได้ โดยหลักๆหินแปรธาตุสามารถหาได้จากกิจกรรมทั่วไปและกล่องสุ่มต่างๆก็มีด้วยเช่นกันนะครับสำหรับมือใหม่แนะนำให้ซื้อหินแปรธาตุในกล่อง Golden Sheet นะฮะในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ มุก อันนี้ก็จะหาง่ายขึ้น แต่กล่องสุ่มนี้ไอเทมแต่ละวันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอหินแปรธาตุวางขายนะครับ อีกวิธีก็คือการนำเศษหินแปรธาตุไปสุ่มที่ฐานเล่นแร่แปรธาตุนะฮะ วิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะได้ค่อนข้างยากและช้ามากๆเลยนะครับ ไอเทมสร้างอย่างที่สองนะครับ สมุดคาพาหินแปรธาตุสมุดนี้ก็ได้มาจากการ craft ที่เมนูรูปค้อนเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก่อนสร้างเพื่อนๆจะต้องสังเกตดีๆอย่า craft ผิดเป็นอันขาดนะครับ ในการสร้างสมุดคาพาหินแปรธาตุนี้จะใช้เศษหนังสือ สามสิบ ชิ้นนะฮะ ซึ่งจะอยู่บนสุดถ้าชนิดอื่นจะเป็นสมุดคาพาสำหรับสร้างประดับนะครับ เศษหนังสือนี้โดยหลักๆจะหาได้จาก สอง วิธีนั่นก็คือ หนึ่ง การที่เรานำประดับแดงไปย่อยที่ภูตดำนะฮะ ประดับแดงที่เพื่อนๆจะนำไปย่อยก็หาได้จากการรวมประดับส้ม สิบห้า ชิ้น หรือหาได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับ พวกประดับส้มและแดงหาค่อนข้างง่าย หรือจะซื้อจากตลาดประมูลก็ได้เช่นกันนะครับ สอง ได้จากเปิดกล่องสุ่มเศษหนังสือที่ drop จาก map Chaos Rift หนึ่งและสองนะฮะ ซึ่งจะต้องเสียเงินในการเข้า เก้าร้อยห้าสิบ เอ็ม ต่อรอบ กล่องเศษหนังสือนี้จะสุ่ม หนึ่งถึงสาม ใบเมื่อเปิดกล่องนะครับ ไอเทมสร้างอย่างที่สาม หินลาพิษนะฮะ ไอเทมนี้ก็หาได้จากแบบเดียวกับเศษหนังสือทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือได้จากย่อยประดับแดงและเปิดกล่องสุ่มใน map พื้นที่ Chaos Rift หนึ่งและสองนะฮะ เมื่อหาไอเทมครบแล้วเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆสร้างเสร็จแล้วกดสวมใส่พลังก็จะเพิ่มขึ้นทันที สองร้อย เลยนะฮะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว ต่อมาก็คือการอัปเกรดนะฮะ สามารถอัปเกรดได้ที่ฐานเล่นแร่แปรธาตุภายในแคมป์ของเราเลยนะฮะ ในการอัปเกรดจะใช้หินแปรธาตุทรงเดียวกันนะฮะกับที่เราต้องการอัปเกรดและผงส้มจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้นนะฮะเมื่ออัปเกรดสำเร็จก็จะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆจากบวกหนึ่งไปจนถึงบวกสิบเลยนะฮะถ้าอัปเกรดไม่สำเร็จจะใช้ใบกู้กันแตกจำนวนสองร้อยใบในการกู้คืนค่าบวกนะฮะ เมื่อเพื่อนๆบวกสิบหินแปรธาตุแล้วยังสามารถอัปเกรดต่อได้อีกนั่นก็คือระดับ I ถึง X นะฮะเมื่ออัปเกรดไม่สำเร็จจะใช้ใบกู้กันแตกจำนวนห้าร้อยใบในการกู้คืนนั่นเอง เพื่อนๆที่เพิ่งเล่นหรือมือใหม่อาจจะหาผงส้มได้ยากนิดนึงนะฮะวิธีหาหลักๆก็ได้จากลงดันซากนะฮะหรือทำภารกิจกิจกรรมในช่วงเวลานั้นๆก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะเติมซื้อแพ็กเกจก็แนะนำซื้อแพ็กเกจตามนี้เลยนะฮะในราคา สามหมื่นสามพัน วอนหรือราคา เก้าร้อยกว่าบาทนะฮะ โดยในกล่องนี้ก็จะได้มุกขาว หนึ่งพันสองร้อย เม็ดนะฮะใบกู้กันแตก หนึ่งหมื่น ใบ หินแปรธาตุสำหรับอัปเกรดเท่านั้นนะฮะอันนี้จะสวมใส่ไปได้จำนวนหกสิบชิ้นนะฮะ ผงส้ม หกแสน ชิ้นและเศษหินแปรธาตุอีก สามแสน ชิ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆเพิ่มพลังตัวละครได้นะครับสามารถดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกม Black Desert Mobile ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ